สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูง่ายๆ กินเล่นกินจริงตามอัธยาศัยกับเมนูสเต๊ะไก่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับสเต๊ะไก่ในวันนี้ เนื้อยังชุ่มฉ่ำเสิร์ฟพร้อมน้ำซอสสเต๊ะและน้ำจิ้มอาจาดนะคะ ฝนตกเล็กๆ อาหารอิ่มอุ่นในวันนี้ คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ไปเจอกันช่วงพร้อม
Come and join with us in Enjoy Eating Channel right now. Channel.
ช่วงชวนกันเข้าครัว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว แม่บ้านจะมานำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ สเต๊ะค่ะวันนี้ ง่ายและมีทิปมาแชร์กันอย่างไรก็อย่าลืมติดตาม มาดูส่วนผสมของไก่สเต๊ะวันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหมูชอบเนื้อวัวหรือเนื้อสัตว์อะไรก็ใช้ตรงนั้นแทนได้เอาตามความชอบของแต่ละบ้านเนาะวันนี้แม่บ้านใช้ไก่นะคะ อยู่โลครึ่งนะคะ มีหมูในตู้เย็นเหลืออยู่ก็เลยจะมาทำหมูสเต๊ะสักได้สัก5ไม้อะไรก็ยังดี ส่วนของไก่นะคะ เราจะตัดเป็นชิ้นยาวๆอย่างนี้เพื่อที่จะเสียบแม่บ้านใช้ไก่ตรงน่องทำไมถึงใช้ไก่ตรงน่อง เพราะว่าไก่ตรงน่องเนื้อเขา จะมีเอ็นอยู่ด้วย จะมีความกรุบกรอบเหนียวนุ่มอยู่ตรงนั้น เนื้อของไก่ส่วนนี้จะไม่แข็งกระด้างเหมือนตรงอก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนกลัวอ้วน ก็ใช้ตรงอกไก่ได้นะคะ ส่วนผสมของเราวันนี้เราใช้ผงสเต๊ะนะคะ สำเร็จรูปมาแบบง่ายๆเลย2ซอง 1ซองผสมเนื้อสัตว์อีก1ซอง คือซองของน้ำซอสนะคะ ซอง B ซองใหญ่จะเป็นส่วนผสมของเนื้อสัตว์ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าข้างในมีอะไรประกอบบ้าง ไม้ค่ะ ไม้เสียบนะคะ วันนี้เราใช้แบบยาวนะคะ ในส่วนที่เราต้องเพิ่มขึ้นไปวันนี้ กะทินะคะ ในนี้ก็มีผสมเป็นกะทิแบบแห้ง แต่เราจะใส่แบบ กะทิในกระป๋องเพิ่มเข้าไปอีก แม่บ้านใช้กะทิอยู่วันนี้1กระป๋องนะคะ 560 กรัมนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงวันนี้ ผงขมิ้นค่ะ พระเอกวันนี้นะคะทำสเต๊ะเห็นเหลืองๆ ไม่ได้เหลืองอะไร ไม่ใช่เหลืองผงกะหรี่แน่นอน คือเหลืองผงขมิ้น น้ำตาลนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสอยู่1ช้อนโต๊ะ เกลืออยู่2ช้อนชานะคะ ที่เราจะทำให้สเต๊ะของเราวันนี้มีรสชาติดีขึ้น ในส่วนของน้ำซอสแม่บ้านจะขอเพิ่มในส่วนของ peanut butter ซึ่งถ้าเพื่อนๆหาได้ถั่วตำถั่วคั่วถั่วอะไรก็ได้ให้มันเป็นเม็ดๆกรุบกรอบ อันนี้เอาง่ายๆ เนียนๆไปเลยนะคะ ง่ายดี เริ่มหมักกันเลยนะคะ กะทิข้นๆ กวนให้หัวกระหางเข้ากันเล็กน้อย เพราะว่ากะทิแค่กระป๋องเดียววันนี้เราจะแบ่งไว้2ส่วน คือหมักส่วนหนึ่ง แล้วก็ แม่บ้านจะเหลือไว้ทำ น้ำซอส เพราะคิดว่าซองที่เขาให้มาเนี่ยนะซองเขาจะเล็ก นะคะ ใช้ไปให้เหลือ สักประมาณครึ่งถ้วยก็ได้นะคะ แบ่งกันครึ่งๆ เดี๋ยวเราจะมาหมักกัน ใส่ผงขมิ้นกันค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ชามน้อยก็ใส่น้อย ชามใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อย เกลือค่ะ สุดท้ายน้ำตาล สเต๊ะจะต้องเค็มนำและหวานตามไม่ได้เค็มมาก หมายถึงว่ารสเค็มจะโดดเด่นกว่ารสหวานตามเล็กๆนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลนะคะ ตกลงเมื่อกี้พูดกลับกันนะคะ ในซองสเต๊ะสำเร็จรูปที่มา2ซอง ซอง A กับซอง B ซองเล็กคือที่เอามาผสม ซองใหญ่ ซอง B คือซองที่เป็นน้ำซอส ทุกอย่างจะเป็นผงหมดเลยนะคะ เขาอบแห้งมาเนาะ ในส่วนผสมของตัวหมักเหมือนกัน เขาอบแห้งมาทั้งหมดก็จะมีในส่วนของผงขมิ้นและกะทินะคะ ใส่เพิ่มลงไปอีกค่ะ เราจะหมักกันแล้วนะคะ ตอนนี้หมักทั้งสอง กระมังของเราที่เราเตรียมไว้หมูหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของไก่นะคะ หมักทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อกัน เราจะหมักเขาทิ้งไว้หลังจากนี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเสียบกันเนาะนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตกันดูไหมคะ ว่าทำไมที่แม่บ้านมีทีม working เป็นเหล่าบรรดา แก๊งลูกหมู นะคะ แก๊งลูกหมู อยู่ทั่วเลยนะคะ ที่รอช่วยแม่บ้านอยู่ เขาก็บอกว่าเขา happy to help mom นะคะ ก็เพราะว่าการที่พวกเราทุกคนได้ร่วมทำกิจกรรมกันในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นอาหารหรือนั่นนี่นู่นในสวน เป็นการสร้างสมานฉันท์ที่ดีในครอบครัวเพื่อนๆว่าจริงไหมคะ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราให้อบอุ่น ช่วยกันทำอาหาร ช่วยกันอร่อย ช่วยกันกิน ช่วยกันล้างจาน เด็กๆ Happy to Help วันนี้มีอาสาสมัครจะมาช่วยเสียบสเต๊ะนะคะ คุณแม่จะทำให้ดูอันแรกก่อนเนาะ ลูกทำที่เป็นหมูก็ได้นะคะทำกระมังเล็ก นี่ในแนวตอนยาวเสียบเข้าไป Home to end โอเค like this ง่ายไหมคะหนึ่งไม้ผ่านไปแล้ว ช่วงเวลาที่เราเสียบกันนะคะ แม่บ้านก็จะคุย ไปด้วยเนาะ แม่บ้านสอนเสมอว่าพวกเรามีสายเลือดเข้มข้นของความเป็นไทยอยู่เต็มร้อย ถึงแม้ว่าลูกๆจะเกิดอยู่ที่เมืองนอกก็ตาม แม่บ้านสอนอยู่เสมอให้เขารำลึกถึงความเป็นไทย ความภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ ลูกไม่พูดภาษาไทยมากนัก แต่ลูกเข้าใจในภาษาไทยทุกอย่าง วันหนึ่งลูกอาจจะเดินมาบอกแม่เองก็ได้ว่า ลูกอยากเขียนกอไก่ขอไข่ หรือลูกอยากเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยมากขึ้นกว่านี้ด้วยตัวเขาเอง ตอนนี้แม่บ้านก็แค่ปูทางให้เขารับรู้ไว้ว่า ต้นตอถิ่นกำเนิดของพวกเราอยู่ที่ไหน และเราควรจะภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากแค่ไหน ทีแรกรายการเราชื่อภาษาไทยคือกินอย่างไทยในต่างแดนนะคะ ทำไมแม่บ้านถึงอยากนำเสนอวิธีการกินอย่างไทยที่อยู่ในต่างแดนกินได้เหมือนกันทุกอย่าง เปลี่ยนกันที่ ต่างกันที่วัตถุดิบบ้าง แต่ทุกอย่างเรามีหาได้ที่นี่เกือบครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทศน้ำปงน้ำปลาหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้ววันนี้ก็เลิกงามยามดีอัปเดตอย่างเป็นทางการนะกันนะคะ ชื่อไทยตอนนี้แม่บ้านเปลี่ยนเป็นเมนูอาหารนานาไทยเทศนะคะ แต่ก็ยังคงเป็น Enjoy Eating Channel ค่ะ พอเด็กๆเข้ามาร่วมช่วยกันทำแล้วนะคะ เขาก็จะเกิดเป็นความภาคภูมิใจว่าไม้เนี่ยเขาทำนะ อันเนี้ยเขาทำนะ เขาก็จะอยากกินมากขึ้นนะคะ ค่ะ ลูกหมูแม่หมูเสียบรอย่างกันได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปย่างรอบแรกกันก่อนค่ะเตาอบเราวันนี้ใช้ไฟอยู่ 200 นะคะ มีลูกหมูมาช่วยนะคะ อบไว้แล้วก็ค่อยๆแอบมาเปิดพลิกกลับหน้ากลับหลัง เดี๋ยวเรามาเช็คกัน อีกสัก 15 นาทีนะคะ ค่อยกลับอีก มาเริ่มกลับกันนะคะ กลับทุกด้านให้ครบทุกอันนะคะ เมื่อกี้แม่บ้านบอกไว้ข้างละประมาณ 15 นาที แต่ตอนนี้แม่บ้านคิดว่ามันน่าจะเกินนะคะ ขนาดใช้ไฟไปที่ 200 แล้ว ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า เตาอบแต่ละบ้านไฟไม่เท่ากัน เอาตามความสามารถว่าหมูสุกตอนไหนก็แล้วแต่ตรงนั้นละกันเนาะเดี๋ยวกินแบบไม่สุกท้องเสียขึ้นมาแล้วจะยุ่ง นี่ทั้งหมูทั้งไก่ผ่านไปประมาณ 15 นาทีแล้วก็ยัง ไม่กระดิกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสุกอย่างถูกต้องแล้วค่อยเสิร์ฟ ติดเตานะคะ ใส่น้ำมันพืชไปอยู่1ช้อนโต๊ะ วันนี้แม่บ้านใช้น้ำพริกแกงมัสมั่นอยู่2ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้น้ำมันของเขาออกสีนะคะ กะทินะคะ เราจะค่อยๆช้อนเอาตรงหัวกะทิใส่ลงไปก่อน นะคะ ค่อยๆผัดใช้ไฟเบานะคะ ประมาณว่าให้น้ำมันของเขาแตกตัว เล็กน้อยนะคะ ใส่กะทิที่เหลือค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวเขาไฟอ่อนๆใจเย็นๆ เคี่ยวกันไปสักพักนะคะ เติมน้ำเปล่าไป1ถ้วยนะคะ ผงของ ซอสที่มากับ ผงสำเร็จรูปสเต๊ะนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เมื่อกี้แม่บ้านเร่งไฟขึ้นมาตอนเราเติมน้ำเนาะ ค่อยๆเคี่ยวกันไปนะคะ ใส่นะคะ peanut butter นะคะ อยู่ประมาณ1ถ้วยตวงเนาะ ใช้เยอะนิดนึง ถ้าเพื่อนๆมีถั่วตำ เอาตามสะดวก ชอบถั่วตำก็ตำถั่วนะคะ แต่วิธีนี้ อยู่ที่นี่ง่ายแล้วรวดเร็ว สโลแกนของพวกเราคือ quick and quality ค่ะ กวนทุกอย่างในไฟอ่อนๆให้เข้ากันนะคะ ใจเย็นๆ ไม่เกิน10นาที พอเนื้อเนียนแล้วเราค่อยปิดไฟนะคะ ง่ายค่ะ peanut butter เพราะว่าของเขาถูก บดมาอยู่แล้ว เป็นถั่วบดผสมกับน้ำมันนะคะ เขาเรียกว่าเนยถั่วบ้านเราเนาะ ง่ายดี แต่ตัวแม่บ้าน ชอบ peanut butter แบบที่เขาบดหยาบๆ แต่วันนี้ซื้อมาแบบละเอียด ก็เร็วดี เนื้อเนียนนะคะ ประมาณนี้ปิดไฟพักไว้ค่ะ มีตัวน้อยมาช่วยตัดแตงนะคะ วันนี้แม่บ้านมีน้ำอาจาดอยู่แล้วจะเพิ่มผักลงไปนะคะ ในส่วนของน้ำอาจาดเราสามารถทำแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ได้ในสัดส่วนไปดูตรงขนมปังหน้าหมูนะคะ ช่วงพร้อมเสิร์ฟ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใช้เวลาไปร่วม 40 นาทีนะคะ เอาให้สุกนะคะ จะได้รับประทานกันอย่างอร่อย นี่น้ำจิ้มอาจาด นี่น้ำจิ้มสเต๊ะที่เราทำเมื่อกี้นะคะ แม่บ้านหยอดผักไว้ทุกมุม อยากให้ลูกกินผักค่ะ ชิมค่ะ พร้อมเสิร์ฟ โอ้ว้าว เป็นยังไงคะ นุ่มไหม นุ่มไหม แม่บ้านชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อที่เราหมักกับกะทิ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามนะคะ ในเวลาที่เหมาะสมสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะเสียบกัน แล้วก็เอาไปย่าง หลังจากนั้นเนื้อจะไม่แห้งนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูได้นะคะ ยังมีความชุ่มฉ่ำ ถ้าวันนี้กินไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้ได้ รอบหน้าก็เอามาอุ่นอีกรอบ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ย่างเกรียมเกินไปนะคะ เป็นยังไงบ้างครับ
Beautiful texture.
นี่ไงคะ ลูกชอบอาหารไทย อาหารไทยมีเสน่ห์ เพราะว่าอาหารไทยมีรูปแบบมากมายให้เลือกสรรนะคะ เมนูโดนใจใครบ้างก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงเก็บตก
Love Challenge! Yeah! Enjoy Eating Channel. ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ช่วยกด subscribe ใจดีช่วยกดกระดิ่ง
ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ ช่วยคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ